อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
การหาเหรียญแลกการ์ด Player of the Week Player of the Week ม่วง Player of the Week เขียวนะ เหรียญชมพูในการเอามาแลกนะ หลายคนน่าจะพอทราบคร่าวๆแล้วนะ เงื่อนไขง่ายๆ เหมือนสัปดาห์ก่อนเลยนะสำหรับพี่โคก็คือเงื่อนไขหลอกแดกตังหรือว่าทองคอยนั่นเอง ก็คือนะครับเราต้องเปิดการ์ดม่วงให้ครบ 4 ครั้ง ก็คือแพ็คเนี้ยเราต้องเปิด 4 ครั้ง ถ้าอยากได้แพ็คเขียว เราต้องเปิดแพ็คเขียวให้ครบ 4 ครั้งพี่ แต่เรากดได้คนละ 300 3ครั้งเองนะพี่ก็คือ 300 ทองนะ เราต้องไปหาอีกครั้งที่ 4 ยังไงนะครับ หลายคนสงสัยตลอดเล่นยังไงเล่นตรงไหนนะ ขั้นตอนแรกนะครับ กดมาที่หน้า home ก่อนนะครับ แล้วเราเข้ามาตรงนี้ mission นะครับ มันจะมีอันการ์ดเขียวกับการ์ดม่วงนี่คือ Player of the Week เขียวกับ Player of the Week ม่วงมันจะมี 2 อันนี้ วิธีการมารับเหรียญดาวเราต้องมารับตรงนี้นะ ใครอยากได้เหรียญดาวก็คือเราต้องเปิดแพ็คให้ครบ แพ็คเขียว 4 ครั้ง แพ็คม่วง 4 ครั้ง หรือเราจะถ้าเราอยากเลือกแค่แพ็คม่วง เราก็แค่เปิดแพ็คม่วง 4 ครั้ง เราไม่ต้องไปเปิดแพ็คเขียวก็ได้ หรือถ้าเราอยากเลือกการ์ดเขียวเราก็แค่เปิดการ์ดเขียว 4 ครั้งไม่ต้องเป็นต้องไปเปิดการ์ดม่วงก็ได้ อยู่ที่ว่าเราอยากแลกตัวไหนนะครับ มา ขั้นตอนแรกนะครับมาเล่นกับ AI เพื่อที่จะรับการ์ดเปิดฟรี 1 ครั้งนะ มันจะมีการ์ดเขียวกับการ์ดม่วงนะ เข้ามาใน VSAI นะ นี่ VSAI นะ Event VSAI มันจะมีโหมดนี้ครับ อันนี้คือการ์ดม่วง Player of the Week ม่วงคือเล่นโหมดนี้ เล่นยังไง เล่นชนะและสะสมแต้มให้ครบนะครับ ก็จะได้การ์ดม่วงมาเปิดฟรี 1 ครั้ง อันนี้จะเป็นการ์ดเขียวเล่นให้ชนะสะสมแต้มให้ครบ ก็จะได้เปิดฟรีการ์ดเขียวอีก 1 ครั้งนะครับเพื่อนๆ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ พอเราเปิดครบ 4 ครั้งเราก็จะสามารถแลกได้ 1 ตัว และเรามาดูครับว่าเราควรแลกตัวไหนดีตัวไหนน่าแลกสำหรับ Player of the Week เขียว Player of the Week ม่วงนะครับ ว่าตัวไหนน่าแลกนะ มาดูกันครับ ตัวที่น่าแลกนะครับ ก็จะเป็นตัวขอแพ็คม่วงก่อนเลยนะ ผมจะไล่ตามลำดับในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผมจะไล่ตามลำดับเลยนะ ส่วนตัวนะ อันดับหนึ่งเลยก็น่าจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเวอร์จิลฟานไดนะครับผม อันดับ 2 ผมให้เป็นทางด้านโรดิโก้นะ อันดับ 3 ร่วมนะ ผมให้เป็นทางด้าน นี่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 นะครับ อันดับ 3 ร่วมนะ แล้วก็อันดับ 4 มาคัสรัดฟอร์ดนะ อันนี้แต่จะเป็นอันดับ 1 ในใจผมนะ ก็ประมาณนี้นะ ใครที่เปิดได้ตัวไหน เหลือตัวไหนก็ไปแลกตัวนั้นตามลำดับที่ตัวเองชื่นชอบก็ได้หรือสโมสรที่ชอบ แต่ส่วนตัวถ้าผมแลกแล้วผมเปิดเหลือว่าเหลือตัวไหนผมก็จะแลกตามลำดับที่ผมชอบแล้วกันนะครับตำแหน่งที่ขาดประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับ Player of the Week UEFA Champions League นะก็คือการ์ดม่วงนะ ส่วนแพ็คเขียวเหรอพี่แลกตัวไหนดี แพ็คเขียวถ้าไล่ตามลำดับผมนะอันดับหนึ่งก็คือทางด้านนี้เลยครับ มิลิเตาโคตรดีกองหลังตัวนี้ speed 89 เกมรับสวยด้วยนะครับผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลย อันดับ 2 ผมให้เป็นไลอันกาเฟนแบกครับอันดับ 2 นะ อันดับ 3 ร่วมผมให้เป็นทางด้าน บูโน่เฟอร์นันด์แล้วก็ทางด้านตัวนี้โพลิสิตนะครับอันดับ 4 ผมให้เป็นทางด้านเฮ้ย3ร่วมไปดีมาโก้ไปด้วยแล้วกันและอันดับ 4 ผมให้เป็นทางด้านเฟอร์รันตอเรสครับนอกนั้นผมเฉยๆนะไม่ได้ว้าวนะครับนะไม่ได้ว้าวนะตามลำดับนี้เลยนะครับสำหรับการ์ดเขียวนะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็แลกตัวนั้นละกันแต่ถ้าใครคิดไม่ออกวิพี่ผมไม่รู้ว่าจะตัวไหนหน้าแลกก็ลองเอาลำดับที่ผมจัดให้ลองไปชั่งใจแล้วก็ไปแลกกันดูได้เด้อพี่ชายประมาณนี้นะครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม